สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel เมื่อหมอโรคจิตจับพ่อหนุ่มยอดนักฟัน มาแปลงเพศตัดหำสมดความเป็นเพย์บอยชะตากรรมของหนุ่มคนนี้จะเป็นยังไง อะไรที่ทำให้เขาต้องมาลงเอยแบบนี้ ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง Victim ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับสาวสวยผมทองคนนี้ เธอมีชื่อว่าเรเชล ภาพที่เราเห็นเหมือนกำลังถูกถ่ายด้วยกล้องวิดีโอ โดยชายคนหนึ่งที่พาตัวเรเชลมาที่นี่ โดยที่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้มาก่อน จากนั้นเราก็จะเห็นว่าเธอนั้นโดนไอ้หนุ่มคนนี้ ยัดเยียดความเป็นผัวให้โดยไม่เต็มใจ จากนั้นหนังก็ตัดมาเราจะได้พบกับหนุ่มหล่อหน้ามนคนนี้กำลังนั่งจิบเหล้าเหงาๆเลสาวอยู่ในบาร์ อีกฟากหนึ่งของบาร์มีชายใส่เสื้อฮู้ดนั่งมองมาทางหนุ่มคนนี้ ตอนนั้นเด็กเสิร์ฟสาวสวยก็เดินมาถามพ่อหนุ่มคนนี้ว่า อยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ หนุ่มหล่อบอกอยากได้นายกใหม่แต่อาจจะยากไป ขอเป็นเบอร์โทรศัพท์น้องแทนจะได้หรือเปล่า สาวเสิร์ฟบอกให้บ่ได้เจ้ามันเป็นกฎของร้าน หนุ่มหล่อเลยแจกเบอร์ของเขาให้เธอแทน ไว้วันหลังมาหม้อใหม่ละกันน้อง จากนั้นเขาก็เดินออกมาจากร้านไปที่ลานจอดรถ หนุ่มหล่อก็สังเกตว่าเขาโดนชายแปลกหน้าสะกดรอยตาม เมื่อเขาถึงรถเขาเปิดประตูและหยิบปืนพกออกไปจ่อหน้ามัน และถามว่ามึงเป็นใครต้องการอะไรไม่ทราบ แต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบเขาก็โดนชายอีกคนหนึ่งฟาดเข้าจากด้านหลังจนสลบไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าเขาถูกนำตัวมาขังไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง มีชายหนุ่มหน้าตาโหดเหี้ยมตัวใหญ่อย่างกับนักมวยปล้ำเฝ้าเขาอยู่ ไม่นานก็มีชายอีกคนที่ดูมีอายุ หน้าตานั้นเนิร์ดเดินเข้ามา หนุ่มหล่อพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ถูกไอ้หนุ่มล่ำล็อกไว้ เขาพยายามดิ้นจนถูกจับนอนคว่ำลงกับพื้นถลกกางเกงลงจนเผยให้เห็นตูดเนียนๆ จากนั้นไอ้เนิร์ดก็เอายาอะไรบางอย่างมาฉีดใส่ตูดเขา หนุ่มหล่อรู้สึกสลึมสลือจนสลบไป ไม่นานหลังจากยาหมดฤทธิ์หนุ่มหล่อก็ลุกขึ้นมาโวยวายต่อ บอกว่าเฮ้ยพวกมึงกูหิวน้ำ หลังจากที่ไอ้หนุ่มหล่อพยายามตะโกนเรียกให้ใครก็ได้มาช่วย ด็อกเตอร์ก็เดินมาบอกว่า เสียเวลาน่ะไอ้หน้าหล่อไม่มีใครได้ยินเสียงมึงหรอก ไอ้หน้าหล่อก็บอกไม่ต้องเสือกไอ้แก มึงต้องการอะไรจากกูไม่ทราบ พูดจาไม่ไพเราะก็เลยโดนไอ้ล่ำจับทรมาน และด็อกเตอร์ก็บอกให้เขาทำตัวดีๆก่อนจะเดินออกไป หลังจากที่ไอ้หนุ่มหล่อตื่นมา เขาก็พบไดอารี่เล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ เขาเปิดอ่านมันเป็นของเรเชลตอนเด็กๆ ที่เธอมักจะจดเอาไว้ตลอด แต่ตอนนั้นไอ้หนุ่มหล่อยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร และอยู่ดีๆ ตอนนั้นก็มีเสียงคนเดินมา เขาจึงแกล้งนอนสลบ ไอ้ล่ำมาแบกเขาออกไป ตอนนั้นพระเอกก็แอบเอาผ้ายัดใส่กลอนประตูเตรียมไว้จะหลบหนี จากนั้นเขาก็ถูกนำตัวมาที่ห้องผ่าตัด และมัดตัวติดอยู่กับเตียง ไอ้ด็อกเตอร์โรคจิตก็ถามเขาว่า มึงรู้ไหมคนเรามีรอยนิ้วมือไม่ซ้ำกันเลยนะเว้ย คนเป็นพันล้านคนอัศจรรอหันกลันยอไหมล่ะมึง แต่วันนี้ลายนิ้วมือของมึงจะหายไป ว่าแล้วไอ้ล่ำก็เอากระทะร้อนๆ และจับนิ้วมือของไอ้หล่อนั้นมานาบลงไป ไอ้หล่อแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวด จากนั้นเขาก็ถูกจับไปโยนเข้ากรงเหมือนเดิม ต่อมาพอไอ้ล่ำเดินออกจากห้องไป เขาก็แอบลุกขึ้นมา และผ้าที่เขาแอบยัดไว้ที่รูล็อกก็ทำให้เขาสามารถออกจากห้องขังได้ หนุ่มหล่อแอบเดินย่องขึ้นไปและโทรหาตำรวจ แต่ก่อนจะคุยกันรู้เรื่องสัญญาณเตือนก็ดังขึ้น เพราะประตูถูกเปิดค้างไว้ ไอ้หล่อรีบวิ่งหนีออกไปทางสวน แต่ก็โดนไอ้ล่ำตามมาติดๆ เขาหนีมาจนจนมุม จึงถูกจับตัวกลับไปขังในห้อง ไม่นานก็มีนายตำรวจสายตรวจขับรถมาที่หน้าบ้าน ตำรวจกดออกแต่ไอ้ด็อกเตอร์ก็ไม่ตอบ ภาพตัดมาเราจะได้พบกับตำรวจสายสืบนามว่าเจเน็ต เธอได้รับหน้าที่ให้ติดตามกรณีที่มีคนโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือ เย็นนั้นไอ้ด็อกเตอร์และไอ้ล่ำก็แดกข้าวกันอย่างสบายใจ แดกไก่จนเหลือแต่กระดูกก็เอาลงมาให้พระเอกแดกต่อ พระเอกหน้าหล่อจึงแอบเก็บกระดูกไว้ชิ้นหนึ่ง และแอบเอามันฝนกับพื้นห้องให้กระดูกมีความแหลมคมพอจะแทงหน้ามึงได้ก็แล้วกัน ต่อมาสายสืบหญิงก็มาถึงบ้านไอ้ด็อกเตอร์ ตอนแรกมันก็จะไม่ให้เธอเข้า แต่เจนเน็ตก็ยืนยันว่าเธอจะเข้าไป ไอ้ด็อกเตอร์จึงให้ไอ้ล่ำไปมัดพระเอกไว้ไม่ให้ส่งเสียง จากนั้นมันก็โกหกสายสืบว่าอาจจะเป็นหลานของมันโทรไปป่วนตำรวจ เดี๋ยวมันจะจัดการให้ สายสืบก็ยังถามถึงเกี่ยวกับเรเชล สาวหัวทองที่โดนข่มขืนตอนต้นเรื่อง จริง ๆ แล้วเธอเป็นลูกสาวของไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ ไอ้ด็อกเตอร์ก็โกหกว่าเธออาศัยอยู่ที่ LA และจะกลับมาเยี่ยมเขาบ้างเป็นบางครั้งบางคราว จากนั้นสายสืบก็ขอตัวกลับ แต่เธอรู้สึกถึงพิรุธอะไรบางอย่าง จึงโทรไปขอประวัติคดีต่างๆที่เกี่ยวกับแม่สาวเรเชล จากนั้นด็อกเตอร์ก็สั่งให้ไอ้ล่ำไปจับตัวพระเอกมา ขณะที่พระเอกแกล้งหลับรออยู่แล้ว ไอ้ล่ำเดินมาพระเอกก็จัดการใช้กระดูกไก่ที่ซ่อนไว้ แทงเข้าไปที่คอของมัน แต่กระดูกไก่ก็เหมือนจะเล็กไปอีกหน่อยคงต้องใช้ทีโบน ไอ้ล่ำไม่เป็นไรโคตรอึดลุกมาจับพระเอกล็อกคอด้วยความโมโหฟิวขาด ด็อกเตอร์จึงต้องรีบเดินเข้าไปห้าม บอกให้มันใจเย็นๆนึกถึงสิ่งที่เรากำลังจะทำ จากนั้นไอ้หนุ่มหน้าหล่อก็ถูกจับตัวมานั่งที่เก้าอี้ช็อตไฟฟ้า ด็อกเตอร์จับเขาช็อตไฟไปที่สมอง และดูเหมือนว่าเขากำลังค่อยๆลืมความทรงจำจนตอนนี้ดูเหมือนเขาจะลืมชื่อตัวเองไปแล้ว และไอ้ด็อกเตอร์ก็จะคอยฉีดฮอร์โมนเพศหญิงให้กับเขา และบังคับให้เขาอ่านไดอารี่ของเรเชลทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้ ทางด้านนักสืบสาวตอนนี้เธอได้ข้อมูลของเรเชลมา และรู้ว่าสิ่งที่ด็อกเตอร์พูดกับเธอนั้นเป็นเรื่องโกหก ตอนนี้ไอ้ด็อกเตอร์ได้สั่งให้หนุ่มหล่อถอดชุดเก่าของมันทิ้งและเอาชุดเดรสของเรเชลมาให้มันใส่ แต่ดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มหล่อก็ยังจะขัดขืนคำสั่งของเขาอยู่ดี แต่แล้วคืนนั้นหนุ่มหล่อก็ลุกขึ้นมาใส่เดรสและตะโกนถามพวกมันว่าพวกมึงพอใจแล้วหรือยังกูใส่ชุดตามที่มึงต้องการแล้วไง แต่ดูเหมือนพวกมันยังจะไม่สาสมใจ ต่อมาพวกมันเอายาทาเล็บมาให้เขา อีกทั้งยังสั่งให้เขาโกนขนตามร่างกายของตัวเอง ให้เหมือนกับขาเนียนๆของผู้หญิง และแล้วค่ำคืนที่รอคอยก็มาถึง ไอ้ด็อกเตอร์ได้จับหนุ่มหล่อไปที่ห้องผ่าตัด และเริ่มทำการหั่นสโมกกี้ไบต์ของเขาออก และเปลี่ยนมันให้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ หลังจากการเสียหำและได้หอยกลับมาแทน หนุ่มหล่อก็นอนเหม่ออยู่ในห้องขัง พร้อมกับกางเกงในที่เปื้อนเลือด เขานอนร้องไห้ขณะที่ไอ้ด็อกเตอร์ก็พยายามเอาไดอารี่มาให้เขาอ่านต่อ ทางด้านนักสืบสาวก็พยายามหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของเรเชล จนเธอได้ติดต่อไปหาคนรู้จักของเรเชล และได้เบาะแสใหม่มา เธอจึงตัดสินใจรีบเดินทางไปที่บ้านของไอ้ด็อกเตอร์ ขณะที่เธอกำลังคุยกับมันอยู่ที่ห้องรับแขก อยู่ดีๆไอ้หนุ่มหน้าหล่อก็ตื่นขึ้นมาและร้องเสียงดัง ทำให้สายสืบควักปืนออกมาและบังคับให้ไอ้ด็อกเตอร์พาไปที่ห้องเมื่อเข้าไปเธอก็ได้พบกับไอ้หนุ่มหล่อที่นอนสลึมสลืออยู่บนเตียงช่วยตัวเองบ่ค่อยจะได้ไอ้ด็อกเตอร์ตอนนี้ก็เริ่มคลั่งและก็บอกว่าคุณสายสืบคุณไม่รู้เรื่องอะไรอย่ามาเสือกได้ไหมตำรวจสาวพยายามที่จะอุ้มไอ้หนุ่มหล่อออกไปแต่อีกมือหนึ่งก็ต้องถือปืนด้วยความทุลักทุเลจึงทำให้เขานั้นล้มลงไอ้ด็อกเตอร์รีบเข้ามาประคองไอ้หนุ่มหล่อพร้อมกับเรียกชายหนุ่มคนนั้นว่าเรเชลตำรวจสาวก็งงสิครับเรเชลลูกมึงเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอทำไมถึงเรียกไอ้หนุ่มคนนี้ว่าเรเชลดูเหมือนว่าไอ้ด็อกเตอร์คนนี้จะมีอาการป่วยทางจิตเป็นแน่เธอพยายามโทรเรียกกำลังเสริมแต่ก็ถูกไอ้ล่ำขัดขวางจนปืนหลุดมือเมื่อเห็นท่าไม่ดีเธอจึงวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่สุดท้ายก็โดนมันยิงจากด้านหลังตายจากนั้นพวกมันก็เอาศพของเธอไปฝังและทำลายหลักฐานต่างๆทิ้งไปต่อมาหลังจากที่ไอ้หนุ่มหล่ออาการดีขึ้นหลังจากที่เสียสโมกี้ไบต์ไปหมาดๆไอ้ด็อกเตอร์มึงก็ไม่ให้กูพักเลยนะไอ้เวรคราวนี้มันจับเข้ามาผ่าตัดยัดซิลิโคนให้โนตมสมหญิงขึ้นไปอีกเรียกได้ว่าแผลเก่าเพิ่งจะหายมึงก็จัดแผลใหม่ให้กูเลยนะไอ้ห่าด็อกฉากนี้สาวไหนอยากจะเสริมอึมแนะนำให้ข้ามไปเพราะมันอาจจะเสียวจนเลิกล้มโปรเจกต์เปลี่ยนไฟหน้าของคุณไปเลยก็ได้หลังจากผ่าตัดเสร็จไอ้ด็อกเตอร์กับไอ้ล่ำก็มาฉลองกันอีกแล้วจะแดกอะไรกันนักหนาแต่หลังจากนั้นอาการของไอ้หนุ่มหล่อก็แย่ลงเขามีไข้ตัวร้อนทั้งคู่จึงต้องคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเวลาผ่านไป4 เดือนไวเหมือนดูหนังก็มีตำรวจนายหนึ่งมาตามหาสายสืบหญิงที่บ้านของไอ้ด็อกเตอร์แต่ไอ้ด็อกก็บอกว่ากูไม่รู้เรื่องกูไม่เห็นอย่ามาถามกูตำรวจนายนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากกลับบ้านไปมือเปล่าและคืนนั้นไอ้ด็อกเตอร์มันได้จัดดินเนอร์หรูภายในบ้านและดูเหมือนว่าตอนนี้ไอ้หนุ่มหน้าหล่อของเราจะสวมวิกผมสีทองและภายในจิตใจของเขาก็ได้กลายเป็นสาวเรเชลเต็มตัวซะแล้วถึงกับเรียกไอ้ด็อกเตอร์ว่าพ่อคืนนั้นไอ้ด็อกเตอร์จึงบอกกับเขาว่าวันนี้พ่อมีเซอร์ไพรส์ให้ลูกให้ลูกไปรออยู่ที่ห้องนอนจากนั้นมันกับไอ้ล่ำก็เตรียมการจัดฉากทุกอย่างให้เหมือนกับในเทปวิดีโอการข่มขืนเรเชลที่พวกเราได้เห็นตอนต้นไอ้ล่ำแต่งกายเป็นตำรวจและได้เข้าไปพยายามข่มขืนพระเอกแต่ไอ้ล่ำกลับพลาดโดนพระเอกของเราใช้มีดของมันเองปาดคอด็อกเตอร์ได้ยินเสียงร้องจึงรีบไปหยิบปืนวิ่งลงมาที่ห้องเมื่อเขาเห็นว่าไอ้ล่ำนั้นตายแล้วก็ได้สั่งให้พระเอกยกมือขึ้นและทำตามคำสั่งมันพาเขาเดินกลับไปที่ห้องห้องหนึ่งในห้องนั้นมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวการข่มขืนเรเชลและปรากฏว่าคนที่ปลอมตัวเป็นตำรวจและข่มขืนเรเชลในคลิปวิดีโอแท้จริงแล้วก็คือตัวของไอ้หนุ่มหล่อคนนี้นี่เองไอ้ด็อกเตอร์บังคับให้มันดูสิ่งที่มันทำกับลูกสาวเขาและบอกว่าที่มันแปลงเพศเขาและบังคับให้มันอ่านไดอารี่ของเรเชลก็เพราะเขาอยากให้มันรู้สึกแบบเดียวกับเธอตอนที่โดนข่มขืนและตอนนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปพยายามแย่งปืนจากไอ้ด็อกจนปืนเกิดลั่นโดนไอ้ด็อกตายห่าสีมองเทงจากนั้นพระเอกก็วิ่งหนีมาจนเขาได้ไปบังเอิญเจอกับห้องของเรเชลตัวจริงเมื่อเขาเข้าไปเขาก็เห็นเรเชลที่นอนพิการไม่สามารถขยับร่างกายได้และอยู่ดีๆตอนนั้นเขาก็ตัดสินใจใช้มือของเขาอุดไปที่ปากของเรเชลที่นอนเป็นผักอยู่บนเตียงจนเธอนั้นตายจากไป สุดท้ายมันก็หยิบกิ๊บติดผมของเรเชลมา และติดมันเข้ากับผมของตัวเอง จากนั้นมันก็ไปอาบน้ำแต่งตัว และเก็บของออกจากบ้านหลังนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าจิตใจของมันตอนนี้จะได้กลายเป็นเรเชลไปแล้วอย่างที่ไม่มีวันกลับมา และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Victim เรื่องราวของด็อกเตอร์ที่เสียใจที่ลูกสาวของเขาถูกกระทำจนจับไอ้ผู้ร้ายมาแปลงเพศแก้แค้นซะเลย เพื่อนๆดูจบแล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยสิครับว่า รู้สึกสงสารหรือสมน้ำหน้าไอ้หนุ่มหน้าหล่อที่มันโดนจับมาแปลงเพศสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Victim ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2010 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.0 คะแนน และ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomato อยู่ที่ 67%ถ้าเพื่อนๆชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook GU Channel ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ